มีอยู่ครับกับครู
ผมชื่อพรีเมียร์ครับ ผมคือคนที่ยืนอยู่ข้างๆคนถือไมค์ เพราะเพื่อนเขาอ่านหนังสือไม่ออกครับ ประธานนักเรียนอย่างผม ก็เลยต้องยื่นมือเข้ามาช่วย คุณเชื่อเรื่องการพบกันใหม่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้จะเชื่อดีไหม เพราะทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน เพราะอยู่ๆ ผมก็ต้องย้ายโรงเรียนซะงั้น ต้องโบกมือลาจากเพื่อนๆไป โดยที่ไม่ทันได้บอกลาเลย โคตรเศร้าเลยครับ เสียใจหนักมาก
เชิญไปเลยนะครับ
เหลือไว้แต่เพียงความทรงจำนี่แหละครับ ที่เก็บไว้ให้คิดถึง
และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ yeah. มักจะไม่พบกันอีก จากกันคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้าย รู้ดี อย่าห่วงไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก yeah. เลยอยากจะให้รู้เอาไว้ ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน เอ้ และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อย เจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เฮ้ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย ก่อนจะลาไม่ไหว เธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี และแล้วก็รู้เมื่อเธอเอ่ยปากบอกฉัน โอ้โอ้ ว่าความรักคงต้องการมีระยะบางอย่าง yeah. แปลว่าจะให้เราห่างกันไป จากกันคราวนี้ไม่อยากเป็นคนใจร้าย รู้ดีไม่มีอะไรใจร้ายถ้าคนคิดจะไป yeah. แต่ปิดและซ่อนมันเอาไว้ ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน เอ้ย และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ Hey เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี ถ้าเธอรักใครมาเพราะฉันรักเธอมากพอพอพอ และผลคือเขาจะไป มากพอที่จะให้เธอรับไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ใครก็ตาม ที่เธอสุขใจ อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อย เจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เฮ้ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย
โบกมือหน่อยค่ะ โบกมือใส่กล้องให้เขาหน่อย อ่าถ่ายวิวรอบๆให้หน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง การนั่งรถตอน
โอ้แล้วหนูต้องอยู่อย่างนี้เลยนะ
ก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนสักพักหนึ่ง
คุณเชื่อเรื่อง การเดินทางข้ามเวลาไหมครับ?